ร้านค้า Lazada นะครับต้องระวังถ้าไม่ใช้ฟีเจอร์เหล่านี้ลืมปิดเสียเงินฟรีแน่นอนนะครับมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับต้องบอกนิดนึงนะว่าฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยนะครับที่เราเปิดใช้งานใน Lazada เนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นเราจะมาพูดถึงว่าเอ้ยถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ยเราปิดไปน่าจะดีกว่านะครับแต่ถ้าได้ใช้เนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างยอดขายได้ด้วย แต่ต้นทุนนะครับก็จะเพิ่มขึ้นก็ต้องลองไปเวทกันดูกันละกันนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับขออนุญาตไปที่สไลด์กันเลยกันละกันนะ
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazada Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
ที่ต้องระวังนะครับนั่นก็คือนะครับช่วงนี้พอดีเลยนะเป็นช่วงที่ส่งสินค้าเข้าร่วมแคมเปญเก้าเก้านะครับในแคมเปญระดับใหญ่อย่าง A บวกกับ Mega แคมเปญเนี่ย นะครับเขาจะมี นะครับให้นะครับอันนี้ขออภัยนะเช็คนะครับไม่ใช่เช็คเช็คว่าเก็บเงินรายการละสามร้อยเก้าสิบเก้าไหมนะครับแล้วก็ระวังให้ดีสินค้ากำไรตามอาจขาดทุนยับนะครับมันอยู่ตรงไหนล่ะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมพาไปดูเนาะก็มันจะอยู่ตรงที่นะครับนี่เลยเวลาเราไปเข้าร่วมแคมเปญนะครับเนี่ยจะมีตรงเนี้ย นะครับจ่ายสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งสินค้า ซื้อพื้นที่โปรโมทนะครับต่อหนึ่งสินค้านะต้องระวังนะต่อหนึ่งสินค้าถ้าสินค้าคุณกำไรชิ้นละสามร้อยเก้าสิบเก้าคุณขายชิ้นเดียวคุณก็คุ้มแล้วแต่ถ้าเราสินค้าเรากำไรยี่สิบบาทขายเท่าไหร่ นะครับห้าเอ่อห้า สี่ ยี่สิบต้องขายยี่สิบชิ้นถึงจะได้ตรงนี้คืนเพราะฉะนั้นก็ต้องคำนวณดูนะครับอ่ะแต่ถ้าไปดูในนะครับตัว หน้าเข้าร่วมแคมเปญมาอยู่ตรงไหนอ่ะผมก็จะพาไปดูนะครับก็อยู่ที่แคมเปญนะครับแล้วก็อยู่ที่เวลาเราเข้ามาดูเนาะเก้าเดือนเก้า ถ้าเรากดเข้าร่วมเก้าเดือนเก้าไปก่อนต้องกดเข้าไปก่อนนะครับสักเป็นคำเชิญพิเศษหรือเข้าร่วมทั้งหมดก็ได้นะครับแล้วมากดเข้าดูอีกทีนึงเนี่ยก็จะบอกว่าจะขึ้นตรงนี้ครับสามร้อยเก้าสิบเก้าตอนหนึ่งสินค้านะครับถ้าเป็นตัวพวกนี้นะครับเครื่องมือแคมเปญแบบ surprise deal อันนี้ไม่เสียนะครับอันนี้ไม่เสียอ่ะลองดูเนาะถ้าเป็นเครื่องมือแคมเปญบวก surprise deal ตรงนี้นะครับจะไม่เสียเราก็กดเพิ่มสินค้าได้เลยนะครับอ่าตรงนี้อ่ะสมมติผมกดเข้าไปนะครับเพิ่มสินค้า นะครับอ่ะอันนี้ไม่เสีย อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือไม่เสียนะ แล้วก็กดส่ง นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับกดส่งไปแล้วอันนี้คือส่งแล้วนะตอนนี้ออกมาถ้าเป็น นะครับเมื่อเมื่อสักครู่นี้คือ surprise deal ไม่เสียแต่ตัวที่เสียคือตัวนี้นะครับตัวที่ขึ้นว่าสามเก้าเก้าดูนะถ้าคุณกดเข้าไปตอนนี้ของผมเนี่ยมีให้เลือกยี่สิบหกสินค้าเห็นไหมคุณจะถูกเรียกเก็บเงินสำหรับสินค้าแต่ละรายการที่เข้าร่วมนั่นหมายความว่าคุณได้พื้นที่โปรโมทจริงนะครับมีโอกาสขึ้นหน้าแรกๆลูกค้าจริงแต่ คุณจะไม่ได้การันตีนะว่าจะขายได้เท่าไหร่นึกออกไหมครับคุณการันตีพื้นที่แต่ไม่การันตียอดขายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะครับอ่ะผมมาเปิดให้ดูเนาะกดเพิ่มสินค้า เห็นไหมครับ แป๊บนึงนะโหลดช้านิดหนึ่งอ่ะโอเคเนี่ยสมมุติว่าผมกดเข้าร่วมเอาเอ่อสักหนึ่งรายการ อ่ะสมมุติเนี่ยผมกดเข้าร่วมทรายแมวทรายแมวผมมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต้นทุนผมมาแปดสิบแล้วอะผมโดนค่าธรรมเนียมประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนลดอีกก็เท่าไหร่แล้วร้อยหนึ่งแล้วไหมใช่ไหมกำไรเหลือสิบบาทผมกดเข้าร่วมสามเก้าเก้าผมต้องขายได้ประมาณ สิบบาทก็สี่สิบออเดอร์ <laughs> แบบนี้เราก็ไม่ควรเข้านะครับก็บอกไว้ก่อนไม่ควรเข้าเห็นไหมเราก็ต้องไปเลือกดูว่าตัวไหนมีกำไรนะครับอย่างผมขายเนี่ยอ่ะตัวนี้ผมมีกำไรแน่นอนก็คือสินค้าที่ผมผลิตเองนะครับในแบรนด์ของตัวเองอ่ะอย่างตัวนี้ อ่ะเอ่ออ่ะตัวนี้ก็ได้นะครับเป็นโฟมอาบน้ำแมวนะครับอย่างเงี้ยถ้ากดเพิ่มสินค้าเข้าไปเห็นไหมอันนี้คือแค่กดเข้าไปเราไปดูราคาก่อนจากสองเก้าศูนย์ถึงสองสามเก้าถ้าคุณกดตกลง นะครับคุณได้พื้นที่โปรโมทจริงแต่ขายได้เปล่าไม่รู้ก็ต้องระวังเห็นไหมอันนี้มันลดไปประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลดลงไปอีกอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าไม่ได้เข้านะครับไม่ได้ใช้อย่าไปกดเผลอกดเข้านะครับในส่วนของสามเก้าเก้าบาทต่อหนึ่งสินค้ามันมีผลดีสำหรับคนที่ทำกำไรได้นะครับมีกำไรแน่นอนแต่ถ้าขายสินค้าแบบซื้อมาขายไปแล้ว ต้นทุนมันสูงอ่ะกำไรต่อชิ้นมันน้อยอยู่แล้วคุณโดนหักแค่ค่าธรรมเนียมกับส่วนลดในแคมเปญมันก็เข้าไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องดูก่อนนะครับต้องคำนวณดีๆเนาะเดี๋ยวมีเวลาเหลือนะครับช่วงท้ายพาไปคำนวณอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับอ่ะนี่คือจุดหนึ่งนะครับให้ระวังด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ